หมื่น
นะ อามันเนาะ
เออมีโกนนั่นนี่นะ
อ๋อจะมันตอบแต่มันไอ้นะ
เดี๋ยวรู้ฉัน
อืม
นี่ประกาศตั้งค่ะ ก็มือมือสิเนี่ยก็ ปั้นเกิดท่าสนม
น้ำเกิดมาจูมันยัง
โอ้ยดำดำ
เอ้ยเดี๋ยวกูอันฮะ เอ๊ะตั้งสม นมก็ขึ้นคือยัง
เลย
เออแม่พูดลูกมันอยู่พุ่น นมมันก็ยังพอมันตีในลูกมันยังกินเนาะ
อืม
แม่รถอาจจะเทปได้
อู้อันนู้นล่อ อู้ล่อเลยอันนู้น
เดือนตัว ลังมาในเดือนตัว
โอ้เดี๋ยวกูเอาพันแต่นี่เนาะ
โอ้ทมเจียง
ผมเจียงบ่ แหล่เมียนบ่ว่า
กูปวดเจียงกูปวด
ว่าปันของนี้
ประมาณ
หลายไปได้แม่นี่
หกหมื่นเจ็ด
หกหมื่นเจ็ดอันนี้
เบิ่งหลายละมื้อนี้ก็พวกเพิ่นต้องหนวนว่าสิมาเบิ่งอีกผู้เพิ่นมา
ผลมัน
นั่นล่ะ
โอ้เหมือนเหมือนเป็นตาซีสมารอนี่เหมือนทุ่มวังเหมือนทุ่ม
บ่ ได้ลูกได้ลูกจักโตแล้วนี่
สามนี่ในท้อง
สามไม่ทอง อืม
หูแฮะ
อืม
พุ่นหู นั่น หวยล้านข่อยล้านน้อยข่อยขึ้นที่เลยเนี่ย
เออ อุ้ยงาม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 
บ่ดื้อเนาะ
ผสม
เออผมได้เลื่อนตัว มันผ่านผ่านได้สองรอบล่ะ
อืม
เออ
ผ่านผ่านได้สองรอบแล้ว
เออมันบ่ขึ้นเลยว่าง่าย
แสดงว่า
ๆติดตัวมันผ่านสองรอบเลยเนาะ
อืม
นี่ตัวนั้นคุ้มงามไปเลยสองแม่นั่นบ่ได้ขายดอกเพิ่นเอาไว้
เดี๋ยว สิขายแม่นี่ครับแม่ไหนแม่พุ่น
กับแม่แม่แดงกับแม่ลูกอ่อน
ตัวตัวนี้ก็บ่ได้ขาย
บ่บ่
ก็ไปเบิ่งอีกนะ
หืม ไปเบิ่งอีใดอีกก็เบิ่งเลยตัวบางหัน
มีกระหม่อมหนูยังมี
เออไปเบิ่งแม่นั่นก็ได้คุณแม่คุณ
อ๋อ
มักจังเอาเบิ่งก่อน
แต่แม่สาวดาเมนนี่วัยรุ่นนี่ ไหลง่วงได้นี่
ในห้อยวัยรุ่นเพิ่น
ไอ้แม่นี่ม่านเลยบ่
ออกแล้ว
สมหอยไหน
เครื่องก็ได้เบิดใบหูขอ
สมแล้ว
บ่
ขามีเบิด สมเรียบร้อยเลย เดือนสี่สองเดือนนั่นล่ะอีนี่
อืม
ตัวนี้แม่สาว
เออ
อืมสวยเลยล่ะ
สี่หมื่นสามตัวนี้
สี่หมื่นสามบ่
เออ
สี่หมื่นสาม
น้องหมวยพ่อป้ายล่ะสิมาเบิ่งมามามาเบิ่งสองแม่ล่ะเพิ่นว่าไว้เพิ่นภาสิ
ผสมแล้ว อืม
อืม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 
มามื้อนี้ มันตรงขนวน
อืม
สี่หมื่นสาม
เออเพิ่นมาเบิ่งเทื่อนึงล่ะเพิ่นว่าสองตัวยังบ่ยังเดี๋ยวเดี๋ยวข่อยสิไปเด้อเพิ่นว่า
เออเออ
อืม
ไผมาเบิ่งก็ได้ไผซื้อก็ขาย
เออ
อืม
เนาะ
แม่นแล
แมน
เออบ่ได้จำไว้นี่เนาะ
้วก็ว่าเรื่อยนี่
แมน
เนี่ย
บ่ได้เอาเงินจำเฮาไว้ดิ
บ่ได้ไปเบิ่งมวยบ่มื้อนี้
บ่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 
บ่ได้ห่างมันบ่มีคนเสียบ่ม่วนเนาะ